สวัสดีครับนักศึกษาครับ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ เค้าโครงการวิจัยแล้วก็รายงานการวิจัย อาจารย์จึงตั้งประเด็นหัวข้อว่า จากเค้าโครงการวิจัยสู่รายงานการวิจัยนะครับเพราะว่า มีข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับในเรื่องของเวลาเราเขียนรายงานการวิจัยนะครับ ก็คือมันจะมีข้อบกพร่องเกิดขึ้นก็คือ วิธีดำเนินการวิจัยในตัวรายงานการวิจัยนั้นนะครับเวลาเขียนเนี่ยไม่มีการปรับ หรือเขียนให้ถูกต้องในลักษณะของการเขียนรายงานการวิจัยนะครับ ก็คือยังยังใช้ในส่วนที่เป็นโครงร่างมาเขียนรายงานการวิจัย ดังนั้นในส่วนที่เป็นในเรื่องของ วิธีดำเนินการวิจัยจริงๆแล้วนะครับในเรื่องของโครงร่างหรือว่าเค้าโครงการวิจัยนะครับ เป็นการเขียนที่เป็นการวางแผน นะครับว่าจะ กำหนดสร้างเครื่องมือที่จะใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลมีเครื่องมือใดบ้างแล้วก็วางแผนการสร้างเครื่องมือวางแผนการเก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็วางแผนในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับซึ่งตรงนี้ก็ เป็นการวางแผนไว้แต่แต่ว่าเมื่อมามาเขียนรายงานการวิจัยจะต้องเอาผลมาใส่ไปด้วย ดังนั้นในเรื่องของการเขียนรายงานการวิจัยก็จะต้อง ปรับนะครับปรับรายละเอียด วิธีดำเนินการวิจัยตามที่ได้ปฏิบัติแล้วก็รายงานคุณภาพของ เครื่องมือนี่ ให้ถูกต้องด้วยนะครับอันนั้นคือจากตัวที่เป็น เค้าโครงการวิจัยสู่รายงานการวิจัย นะครับ เรามาดูรายงานการวิจัยนะว่าในรายงานการวิจัยเนี่ย มันมีองค์ประกอบที่สำคัญยังไงนะฮะก็คือในเบื้องต้นนะครับ เรามองว่าตัวที่เป็นรายงานการวิจัยนะครับก็เป็นเอกสาร ที่ผู้วิจัย เรียบเรียงขึ้นนะครับอย่างมีระบบ ตามบทตามหัวข้อหรือองค์ประกอบของรายงานการวิจัยนั่นเอง ครับซึ่งแต่ละบทเนี่ยมันมีความสัมพันธ์สอดคล้อง ต่อเนื่องกันสูงนะ นะครับตัวที่เป็นการเขียนรายงานการวิจัย ทั้งนี้เพื่อที่จะนำสู่การเผยแพร่แล้วก็นำสู่การใช้ประโยชน์นะครับนะตัวที่เป็นรายงานการวิจัย เรามาดูนะครับองค์ประกอบของรายงานการวิจัยนะครับว่าว่ามีอะไรบ้างก็จะแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนที่เป็นส่วนนำส่วนเนื้อหาแล้วก็ส่วนอ้างอิงอาจารย์ก็จะไปแบบเร็วๆนะฮะเพราะว่ามีเนื้อหานี้นะก็มีการกล่าวถึงในส่วนที่เป็นรายงานการวิจัยอยู่ด้วยนะครับ ก็ส่วนที่เป็นส่วนนำของตัวที่เป็นรายงานการวิจัยเนี่ยก็ประกอบไปด้วยตัวที่เป็นปกหน้าครับ ปกหน้า แล้วก็ส่วนที่เป็น ปกในนะครับ บทคัดย่อกิจกรรมประกาศสารบัญสารบัญตารางแล้วก็สารบัญแผนภาพ อันนี้ส่วนที่เป็นส่วนนำนะครับอาจารย์จะไล่จะเล่าในจะไล่องค์ประกอบ ที่เรียงไปตามลำดับนะที่เป็น สากลของการเขียนนะก็คือที่เป็นมาตรฐานของการเขียนรายงานการวิจัย ส่วนที่เป็นส่วนเนื้อหาก็คือส่วนที่เป็นบทที่หนึ่งก็คือบทนำ ในบทนำประกอบด้วยหัวข้อ หลักๆต่อไปนี้นะครับก็คือความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา คำถามการวิจัย วัตถุประสงค์การวิจัย สมมติฐานการวิจัยขอบเขตของการวิจัย นิยามศัพท์ที่ใช้ในการวิจัย ประโยชน์ที่ได้รับจากการวิจัย นะครับอันนี้เปลี่ยนคำนะ จากคำว่าประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับเป็นประโยชน์ที่ได้รับจากการวิจัยใช้ในการเขียนรายงานการวิจัย นะครับส่วนที่เป็นบทที่สองก็คือชื่อบทว่าเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ก็จะนำเสนอนะเขียนรายงานในเรื่องของหลักการแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกรอบแนวคิดการวิจัยนะครับอันนี้คือบทที่สอง บทที่สามของรายงานการวิจัยก็ ก็ชื่อบทว่าวิธีดำเนินการวิจัย ก็ประกอบไปด้วยหัวข้อที่จะต้องให้รายละเอียดนะครับ บทที่สามเป็นการเขียนรายงานการวิจัยก็ต้องเขียน ในลักษณะของการได้ทำวิจัยแล้ว ก็จะมีรายละเอียดของประชากรแล้วก็กลุ่มตัวอย่างนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยการเก็บรวบรวมข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูล ครับอันนี้คือในส่วนที่เป็นหัวข้อว่าองค์ประกอบของ ของวิธีดำเนินการวิจัย นะครับ ต่อไปจะกล่าวถึงในรายละเอียดในรายละเอียดของ ตัวที่เป็น ประชากรและกลุ่มตัวอย่างซึ่งจะต้องปรากฏอยู่ในบทที่สามของโครงร่างการวิจัย นะครับ หรือตัวที่เป็นรายงานการวิจัยก็ต้องต้องต้องมีนะตัวนี้ก็คือ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับ ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นก็คือไม่ระบุกลุ่มประชากรและก็กลุ่มตัวอย่าง ให้มันชัดเจน หรือถ้าระบุแต่ก็ระบุไม่ครบสมบูรณ์ขาดความถูกต้องนั่นเองขาดรายละเอียดของ ประชากรและก็กลุ่มตัวอย่าง ขาดรายละเอียดในเรื่องของ ของ วิธีวิธีการได้มาซึ่งกลุ่มตัวอย่างว่าจะใช้วิธีการแบบไหนเช่นใช้วิธีการแบบสุ่มๆแบบไหนก็ว่าไปนะครับนั่นคือขาดรายละเอียดเรื่องของ การได้มาซึ่งกลุ่มตัวอย่างนั่นเองนะครับ ดังนั้นในเรื่องของการบอกรายละเอียดตรงนี้นะจะต้องระบุกลุ่มประชากรและกลุ่มตัวอย่างให้ถูกต้อง มีรายละเอียดของการได้มาซึ่งกลุ่มตัวอย่าง ระบุเหตุผลในกรณีที่เป็นการเลือกแบบเจาะจงนะครับในกรณีที่จะต้องนำมาใช้ในการวิจัย นะครับในส่วนที่เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย นะครับในส่วนที่เป็น นะในเรื่องของโครงร่างเวลาเขียนนะ ก็ต้องระบุ ตัวที่เป็นเครื่องมือ และขั้นตอนการสร้างเครื่องมือ ด้วยนะส่วนที่เป็นตัวโครงร่างแต่ถ้าเป็นรายงานการวิจัยก็ต้องให้รายละเอียดลักษณะของเครื่องมือขั้นตอนการสร้างและก็ วิธีการพัฒนาและก็รายงานผลคุณภาพของเครื่องมือด้วยนะนี่อาจารย์โยงมาในส่วนที่เป็นรายงานการวิจัยด้วยนะ นะในเรื่องของตัวที่เป็นรายงานการวิจัย ถ้าเป็นโครงร่างก็ ยังไม่ได้รายงานถึงคุณภาพของเครื่องมือ สิ่งที่เป็นข้อบกพร่องในการเขียนนะในเรื่องของเครื่องมือที่ใช้ ในการวิจัยในการเขียนรายงานการวิจัยก็จะพบว่าขาดรายละเอียดลักษณะของเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยคืออาจจะบอกไม่ละเอียดนะ นะขาดรายละเอียดวิธีการสร้างเครื่องมือเครื่องมือไม่เหมาะสมไม่ตรงนิยามไม่ตรงตามที่นิยามเอาไว้นะครับแล้วก็สิ่งที่พบเลยก็คือไม่รายงานผลการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือ หรือวิธีการตรวจสอบนี่ไม่ถูกต้อง นะครับอันนี้กรณีที่เป็นรายงานการวิจัย นะครับ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณภาพของเครื่องมือเนี่ยถ้าเป็นแบบสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเนี่ยก็จะมีตัวต่อไปนี้ก็คือความยากง่ายนะครับใช้สัญลักษณ์ว่า P นะของข้อสอบแล้วก็อำนาจจำแนกของข้อสอบนั่นคือตัว R นะครับ ความตรง validity นะและก็ความเที่ยง reliability ซึ่งคุณภาพตัวนี้นะ ถ้าจะพัฒนาในเรื่องของการ เป็นเครื่องมือนำมาใช้ในการวิจัยจะต้องมีการตรวจสอบและก็รายงานทำให้เป็นมาตรฐาน ในสี่ตัวนี้นะครับนะซึ่งรายละเอียดเราก็ได้เรียนรู้ในวิชาวัดและประเมินแล้วเราก็เชื่อมโยงมาใช้ในเรื่องของการวิจัยด้วยนะครับนั่นคือตัวที่เป็น คุณภาพของเครื่องมือโดยเฉพาะตัวที่เป็นแบบสอบนะครับ เนื่องจากเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยเนี่ย มีเยอะที่ก็จะยกตัวอย่าง นะครับ ขั้นตอนการสร้างเครื่องมือกับการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือก็จะยกตัวอย่างเครื่องมือที่จำเป็นนะครับซึ่งก็จะมีขั้นตอนโดยทั่วไปนะครับ ขั้นตอนโดยทั่วไปก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องมือที่เป็นแผนการจัดการเรียนรู้นะนวัตกรรม ที่ใช้ในการวิจัยและก็แบบทดสอบแล้วก็แบบสอบถามแบบวัดและประเมินเนี่ยมันมีกระบวนการขั้นตอนการสร้างเนี่ย เป็นในแนวเดียวกันก็คือเริ่มจากตัวที่เป็นขั้นที่หนึ่งก็คือการกำหนด วัตถุประสงค์ของการสร้างเครื่องมือนั้นๆ มันก็ต้องมีวัตถุประสงค์ของการสร้าง นะครับอย่างเช่นแผนเนี่ยจัดการจัดการเรียนรู้ก็คือทำแผนเพื่อที่จะเป็น เพื่อนำไปใช้ในเรื่องของการออกแบบการจัดกระทำ นะบอกรายละเอียดของกิจกรรมการเรียนการจัดการเรียนรู้นะถือว่าเป็นรายละเอียดของ ของกิจกรรมของตัวนวัตกรรมด้วยนะ ใช้ประกอบกันนะตัวเป็นแผนก็จะมีรายละเอียดและองค์ประกอบอยู่ เยอะนั่นคือนำนำไปใช้ในฐานะของตัวที่เป็น ตัวแปรนะคู่กับตัวที่เป็นนวัตกรรม คือภายใต้ตัวแปรการจัดการเรียนรู้นะแต่เป็นเครื่องมือนะไอตัวที่เป็นตัวแปรก็คือวิธีการจัดการเรียนรู้บวกกับตัวนวัตกรรมแต่ตัวที่เป็นแผนเนี่ยการจัดการเรียนรู้เนี่ยเป็น เครื่องมือภายใต้วิธีการจัดการเรียนรู้ นะครับ นั่นก็มีวัตถุประสงค์ในการสร้างสร้างเพื่อที่จะนำไปใช้ในกระบวนการวิจัย ขั้นตอนที่สองก็คือศึกษาเอกสารแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหลักสูตรวัตถุประสงค์หรือสิ่งที่มุ่งวัดนะครับ นะอันที่สามเลือกกำหนดรูปแบบของเครื่องมืออันที่สี่ยกร่างสร้างเครื่องมือ อันที่ห้าให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบปรับปรุงแก้ไขอันที่หกทดลองใช้หาคุณภาพปรับปรุงแก้ไข ขั้นตอนที่เจ็ดนำไปใช้ในการวัดผลหรือว่าวิจัยถ้าเราดูในเรื่องของแผน เช่นว่าจะเห็นว่าในทุกขั้นตอนก็ทำ นะครับโดยเฉพาะการทดลอง ใช้หาคุณภาพของแผนนี่ก็จะให้ผู้ผู้เชี่ยวชาญช่วยช่วยตรวจสอบในเรื่องของ ความเหมาะสมหรือว่าคุณภาพของแผนอาจจะใช้ rating scale ให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยช่วยประเมินความเหมาะสมคุณภาพของแผนว่าอยู่ในระดับใดนะครับ นวัตกรรมนะครับก็ ก็ต้องดำเนินการตั้งแต่ขั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ทุกขั้นตอนนะในเรื่องของการทดลองใช้หาคุณภาพของนวัตกรรมก็ ใช้ระบบการให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยตรวจสอบคุณภาพของตัวที่เป็นนวัตกรรมในแง่ของความเหมาะสมนะ ของนวัตกรรมที่เราสร้างขึ้น ซึ่งนวัตกรรมตัวนี้อาจจะเป็นชุดกิจกรรมนะหรือว่าตัวที่เป็นแบบฝึกอะไรทั้งหลายนะที่เอามาใช้ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนฉันยกตัวอย่างนะ ส่วนที่เป็นแบบทดสอบนะครับนะ ก็มีวิธีการสร้างเช่นกันตั้งแต่การกำหนดวัตถุประสงค์ของการสร้างไล่มานะแล้วก็มาอยู่ที่การทดลองใช้หาคุณภาพการให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบก็ต้องผ่านในการทดลองใช้หาคุณภาพเนี่ยก็จะต้องหาคุณภาพที่อาจารย์ว่าไปแล้วก็คือ ความยากง่ายอำนาจจำแนก พวกความตรงพวกความเที่ยงนะครับก็จะต้องหาอันนี้หาเยอะเลยนะส่วนที่เป็นแบบทดสอบนะครับ แบบสอบถามหรือว่าแบบวัดแบบประเมินเนี่ยก็ทำทุกขั้นตอนเช่นกันนะในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพ ก็ดูในเรื่องของตัวที่เป็นความเที่ยงหรือว่าความตรงกับความเที่ยง ถ้าแบบสอบถามก็ไม่ต้องหาความยากง่ายและอำนาจอำนาจจำแนกเพราะว่ามันเป็นแบบแบบสอบถามไม่ใช่แบบทดสอบนะเพราะว่าแบบสอบถามไม่ได้มุ่งวัดในเรื่องของตัวที่เป็น ความรู้นะนะก็ก็ไม่ต้องดูในเรื่องของความยากง่ายและอำนาจจำแนกไม่ต้องดูนะตัวที่เป็นแบบสอบถามในเรื่องของ ความตรง ของแบบสอบถามที่มุ่งวัดอะนะของรายการข้อกระทงที่มุ่งวัดตัวตัวแปรกับตัวที่เป็นความเที่ยง ของตัวผลที่ได้จากตัวแบบสอบถามนะครับอันนี้คือ ให้เห็นตัวอย่างของขั้นตอนการสร้างแล้วก็เครื่องมือ ขั้นตอนการสร้างเครื่องมือและก็การตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ ในการเขียนไม่ว่าจะเขียนโครงร่างหรือว่ารายงานการวิจัยเวลาเราเขียนก็ต้อง ก็ต้องเขียนให้รายละเอียดตามที่ได้ปฏิบัตินะฮะถ้าเป็นรายงานการวิจัยตามที่ได้ปฏิบัติจริงนะให้สื่อความชัดเจนนะวิธีการเหมาะสม แล้วก็ได้ข้อมูลที่มีคุณภาพและตรวจสอบ สอดคล้องอ่ะและสอดคล้องกับการออกแบบการวิจัยด้วย นะด้านในเรื่องของการวิจัยก็ต้องมีจรรยาบรรณในการวิจัยถ้าเป็นโครงร่างก็ต้องให้รายละเอียดให้ความชัดเจน ในในแง่ของการวางแผนไว้ก่อนภายใต้รายละเอียดตรงนี้นะฮะนะนั่นนะส่วนที่เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูล จุดที่เป็นข้อผิดพลาดในแง่ของการเก็บรวบรวมข้อมูลก็คือเป็นการเขียนแบบกว้างนะครับแบบทั่วไปขาดรายละเอียดนะเก็บจากใครที่ไหนอย่างไรก็อาจจะไม่ชัดเจน นะในเรื่องของการระบุรายละเอียดการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยไม่สอดคล้อง กับการออกแบบการวิจัยนั่นเอง นะครับอันนี้เป็นเรื่องของการเก็บรวบรวมข้อมูล นะครับ